วันนี้คุณแม่ชามาจะพาชามาทำซาโมซ่านะคะ เป็นของกินเล่น ของอินเดีย ส่วน วิธีการทำ ก็ เขาก็จะดูจากในอินเทอร์เน็ต แล้วก็จะดัดแปลงไปเรื่อยๆ จะทำแบบให้มันเป็นสูตรของเราใช่ป่ะ ให้มันไม่รู้ว่าแต่ให้มันอร่อยถูกปากเราอะแหละ
ใช่ ให้มันเป็นรสชาติไทยๆหน่อยนะ
เออให้มันเป็นรสชาติไทยหน่อย ถ้ามันเป็นของอินเดียมันจะเป็นยังไงนะ
ไม่ว่ามันหนักเครื่องแกงป่ะ
อ๋อ มันหนักเครื่องแกงไป บางคนก็ไม่ชอบเออ
หนักผงกะหรี่เออ
ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีหอมใหญ่ ผงกะหรี่ มันฝรั่ง แล้วก็อกไก่ ที่เราจะหมักด้วย
แผ่นแป้งต่อ
ซอส หมักด้วยอะไรนะ ลืม
น้ำมันหอย
หมักด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ มอสซาเรลล่า
ชีส
ชีส แล้วก็แผ่นแป้งมันนะคะ
ใส่อันนี้ด้วย ใส่เชสดาร์ชีสด้วยนิดนึง โอเค
เชดดาร์ชีส
อืม มาเดี๋ยวเตรียมทำไส้กันดีกว่า
โอเค
นั่นแหละ ใส่น้ำมันก่อน
ค่ะ เริ่มแรกใส่น้ำมันก่อน เอาร้อนประมาณไหนคะ
ก็ร้อนอ่ะ เดือดไฟแรงนะ
โอเค น้ำมันเดือดได้ที่เราก็จะใส่หอมใหญ่นะคะ
เอาไปผัดให้มันหอมๆเละๆก่อน นะ
ค่ะ เนื้อไก่หมักน้ำมันหอย
อืม ผัดไฟ อืม มันฝรั่งนะคะ
ต่อไปมันฝรั่งค่ะ กลิ่นเริ่มหอม
ไฟแรงนะ หอมไหมเนี่ย
ไฟแรงไปเหรอ
เอาลดหน่อย เดี๋ยวไหม้ละ เราต้องผัดให้มันฝรั่งสุกก่อน น้ำมันอีกนิดนึงนะ
ใส่น้ำมันพืชนิดนึง ใส่เพื่ออะไรคะ
มันแห้งไปเมื่อกี้
อ๋อ มันแห้งไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ เสร็จแล้วก็
น้ำตาลอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำตาล
เอ้ย หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา
อืม ผัดให้เข้ากัน
หอมมากๆ
หอมมาก อันนี้เราหั่นเชดดาร์ชีสก่อน
เชดด้านะคะ ไม่ใช่เชดโด เชดด้าชีสเลย
อ่า ไปทอดกับแป้งอีกทีนึงไง ชีสจะได้ละลายอยู่ในแป้ง แต่เราแค่เอามาทำให้เครื่องมันเข้ากัน แล้วก็ใส่มัสซาเรลล่าชีส จริงๆอินเดียไม่ได้ใส่ชีสนะ แต่ยุ้ยชอบใส่
อ๋อ อินเดียไม่ได้ใส่ แสดงว่าเครื่องแกงของเขาต้องหนักแน่เลย แล้วมันบางคนก็ไม่ชอบ
คนให้เข้ากัน เห็นไหมชีสจะเริ่มยืดแล้ว แต่พอเราเอาแค่นี้พอ
ยืดแค่ไหนเนี่ย อยากรู้ ยืดมากไหม
ใส่อีกหน่อยก็ได้อะ ใส่ให้หมดเลยเพราะว่ามันมีเยอะ อ่ะ คน เสร็จแล้วไส้
แผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ อ่ะ
อืม
อันนี้คือเราเตรียมเอาไส้มาห่อใช่ไหม
ใช่
ใช้ผ้าขาวบางด้วยนะคะ
จริงๆผ้าอะไรชุบน้ำก็ได้ที่ไม่เป็นผ้าสะอาด เอามาลองปอกปีแผ่นปอกเปีย
ทำไมต้องลองอ่ะ
ก็มันค่อนข้างที่จะแข็งอ่ะ ลองแล้วเขาก็จะนุ่มขึ้นแล้วก็จะห่อง่าย อันนี้ได้เอาทริคมาจากแม่บ้านฝรั่งเศส
จากแม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ
ใช่ นี่ทีละแผ่นแล้ว samosa นั้นเราก็ต้องตัด คือเราจะห่อเป็นสามเหลี่ยมมา เราต้องตัดแผ่นแป้งก่อน เนาะ เดี๋ยววัดดูไซส์ก่อนนะ โอ้ ขอเอาชิ้นเล็กกว่านี้หน่อย ให้มันดูน่ากิน เอาแปะแผ่นประมาณนี้ค่ะ
พับเป็นสามเหลี่ยม ใส่ไส้
จริงๆน้ำจิ้มเรามีน้ำจิ้มไก่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำเป็นอาจาดก็ได้นะ ยิ้มชอบไหมอาจาด
ก็ดี
มันต้องเสียเวลาทำ
ไม่ต้องทำหรอกนะ อันนั้นก็อร่อยอยู่แหละ
น้ำจิ้มไก่แม่ประนอมมานะ
อืม
อืม ยัดเข้าไป ทาน้ำ ทาน้ำนิดนึง ปิด ขวดไว้ ตัดออกเอา นี่ไง เออ ได้เร็ว นี่
เออ สุดท้ายเราก็ต้องทำอาจารย์นะคะ น้ำส้มสายชู
ลดไฟหน่อย
น้ำเปล่านิดนึง
อืม มีกลิ่นหอม ทำไมมันเอาไม่ลงเนี่ย เกลือนิดหน่อย
ส่งออกแล้วเหรอ
อืม อืม เดี๋ยวรอเย็นก็ใส่แตงกวาได้ อืม
ต่อไปจะเป็นการทอดนะคะ
นั่นแหละ ถูกต้อง ไปจ้า รัวรัวจ้า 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 ไม่มีปานีอุ้ยผม อุ้ย เอาพอก่อนจ้า รัวแบบนี้ นี่นะจ๊ะ จะได้แล้วจ้า กว่าจะเจอกระชอนดำก่อน
ไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อม
ใช้ได้อยู่เหลือง ต่อจ้า
ก็เสร็จแล้วนะคะ samosa น้ำจิ้มสองแบบ
ค่อยมาเก็บทีเดียว ป๊าป๊าล่ะ
ต้องกินกัน ร้อนๆเลยนะทุกคน ร้อนมาก มันก็เสร็จแล้วสำหรับการทำซาโมซ่า ชีส กรอบๆ